ถ้าวันนี้คุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเปลี่ยนแปลงนิสัย อยากเข้าใกล้ความสำเร็จ ครูเนยขอเวลาคุณ ห้า นาที ทำสิ่งนี้ก่อนนอนทุกวันค่ะ ข้อที่ หนึ่ง เขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ หรือว่าการเขียน reflection ค่ะ ทั้งช่วงเวลาที่คุณมีความสุข หรือคุณเศร้า เราสามารถเขียนสิ่งที่คุณเรียนรู้ได้ทั้งหมดค่ะ อาจใช้การตั้งคำถามง่ายๆที่ว่า เรื่องนี้สอนฉันให้รู้ว่าอะไร ประสบการณ์จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวันค่ะ สอง เขียนสิ่งที่วันเนี้ยคุณได้ทำค่ะ ครูเนยเรียกว่า small wins ค่ะ การเขียน small win หรือชัยชนะเล็กๆ ให้กับตัวเองในทุกๆวัน เป็นการสร้างความสุขที่ง่ายที่สุดค่ะ หลายครั้งที่เราเหนื่อย ท้อแท้ หมดหวังกับปัญหาหรืออุปสรรคที่เราเจอ การเขียน small win จะเป็นเหมือนยาที่คอยรักษาแผลใจเหล่านั้น ให้คุณมีกำลังใจลุกขึ้นได้อีกครั้งค่ะ สาม เขียนสิ่งที่พรุ่งนี้คุณจะทำให้สำเร็จค่ะ มันก็คือการตั้งเป้าหมายหรือ set your goals นั่นเองค่ะ แค่เขียนเป้าหมายก็เท่ากับว่าคุณได้ทำสำเร็จไปแล้วครึ่งทางนะคะ นี่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยค่ะ เพราะการเขียนสิ่งที่คุณอยากได้ มันเหมือนกับการที่คุณน่ะให้คำมั่นสัญญากับตัวเองไว้ค่ะว่าฉันจะทำมันในวันพรุ่งนี้ แล้วส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่เราพูดกับตัวเอง เราเขียนกับตัวเอง เราเขียนเป้าหมายนั้นไว้ มันก็เหมือนเป็นตัวที่แบบย้ำเตือนว่าฉันต้องทำสิ่งนี้นะ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าคนที่เขียนเป้าหมายจะสำเร็จได้ง่ายกว่าคนที่ไม่เคยเขียน ถ้าคุณฟังคลิปนี้จบแล้ว อย่าปล่อยให้คลิปนี้มันผ่านลอยไปนะคะ หยิบสมุดปากกาขึ้นมาเขียนเป้าหมายซะตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ